อันนี้เป็นผลของมะกอก เวลาสัตว์ป่ามันกินแล้วมันจะกินเนื้อแล้วมันจะคายทิ้ง อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของยาเย็น ของมะกอกป่า เวลาสัตว์เวลามันสุกแล้วมันหล่นลงมาสัตว์มันก็ไปกินกินมันก็กินเนื้อหมดแล้วมันก็เหลือแต่เม็ดมันพอมันเหลือเม็ดมันเสร็จนี่เราก็ไปเก็บเอามาทำเป็นส่วนผสมของยาเย็นอันนี้เอามาฝนรวมกับยาเย็นถ้าแยกเป็นสรรพคุณอีกอย่างหนึ่งสรรพคุณอย่างหนึ่งคือตัวนี้รักษาเรื่องพิษข้างใน พิษข้างในเหมือนเป็นฝีในท้องในอะไรนี่ฝนแล้วก็กิน นี่เป็นส่วนผสมอีกอย่างของยาเย็น เขาเรียกว่าเม็ดของลูกมะกอกป่า แต่ต้องเอาที่สัตว์มันกินแล้วมันคายทิ้งนะเอาไปเก็บที่มันตกตามป่านี่ไม่ได้เอามันจะมีกินแล้วมันจะคายออก
แล้วเราจะรู้ได้ไง
เราจะรู้ได้ไงคือว่าต้นมะกอกอยู่อีกที่หนึ่งแต่ลูกมันอยู่อีกที่หนึ่งพูนเป็นกองเลย มันคายออกมาเป็นกองไว้
อ๋อ